สวัสดีครับเพื่อนๆ น้องใหม่นะฮะ ที่ ปลูกบอนสีนะครับก็จะมาบอก วิธีการเก็บเมล็ดบอนสีนะฮะ หลังจากที่ผสมเกสรไว้ นะครับก็ น้องๆใหม่เดี๋ยวนี้ก็เห็น อายุน้อยๆนะฮะที่ปลูกบอนสีกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่มีการ ได้อนุรักษ์ไม้ไทยๆเราไว้ นะครับ แล้วก็ เป็น ใบที่สวยสามารถนำมาประดับในบ้านเรา ครับวันนี้จะมาบอก น้องๆใหม่หน่อยนะฮะว่า วิธีการ เก็บเมล็ดบอนสีที่ผสมสำเร็จแล้วนะฮะ ก็ เม็ด ที่สมบูรณ์นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะเม็ดดำๆนะฮะ วิธีการเก็บ นำไปเพาะนะฮะ ก็ถ้าน้องๆใหม่นะฮะ ที่ที่เพิ่งเพิ่งเคย เจอแบบนี้นะฮะเกสรแบบนี้สมบูรณ์แบบนี้นะฮะ แนะนำให้ ให้โรยที่โคนต้นเลยนะฮะ โรยที่โคนต้นของต้นแม่เลย นะ จะเป็นวิธีการที่ ทำให้การเจริญเติบโตหรือการงอก สมบูรณ์มากที่สุด นะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องย้ายไปลง ไปโรยในกระถางหรือถาดเพาะชำนะฮะ เพื่อนๆโรยที่โคนต้นแม่เลย นะเพราะลักษณะต้นไม้ ที่ที่เกิดจากต้นแม่นะฮะ หรือเมล็ดที่จะหล่นนี่ สภาพอากาศ โดยรวมนะฮะ รอบๆของลำต้น จะสมบูรณ์ที่สุด ความชื้นได้ นะฮะแล้วก็ การเจริญเติบโตก็จะดี นะฮะ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆนิดนึงว่า ก่อนที่เพื่อนๆจะโรยนะฮะ ขอให้โรยในกระถางเขาเลย นะครับเพื่อนๆไม่ต้องย้ายไปที่อื่น นะนี่สำหรับน้องใหม่นะฮะ เผื่อใครที่ที่ที่ยังไม่ทราบก็ก็ลองนำไป ไปทำดูได้เพราะว่าที่ผมทำไว้ก็ ส่วนใหญ่จะได้ผลนะฮะ คือขั้นแรก ถ้าเม็ด เริ่มแก่นะฮะ เพื่อนๆต้องพรวนดินนิดนึง ให้ดินนิ่มๆนิดนึง ไม่ไม่ต้องขุดลึก นะแค่ให้ดินมันนุ่มๆนิดนึง นะแล้วก็ บางที อย่างเปลือกมะพร้าวแบบนี้ฮะ เพื่อนๆเก็บออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเม็ดเขาค้างอยู่ข้างบนนี้เขาจะไม่โต นะเอาให้เอาให้เหลือแต่ดินไว้ นะบนบนด้านบนบน ให้เหลือแต่ดินดินแล้วก็เพื่อนๆก็ นำพลั่วมา ขุดนิดนิดๆนะไม่ต้องลึก สักประมาณนิ้วเดียว นิ้วไว้บรรทัดนะ เพื่อจะให้ เมล็ดบอนสีเนี่ย หล่นไปตามในซอก นะครับ เศษๆอะไรแบนๆแบบนี้เก็บออกให้หมด นะครับ ทำแค่นี้พอนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ การโรยเม็ดนะฮะ อันนี้คือเม็ดที่สมบูรณ์ นะฮะ พาเพื่อนๆมา น้องๆใหม่มาชมนะฮะเพราะว่าถ้าเม็ดที่สมบูรณ์เดี๋ยวเขาจะหลุดเลย นะนี่คือเม็ดที่สมบูรณ์แล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆโดนนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหลุดเลย นี่หลุดหล่นไปหลายเม็ดแล้วผมเห็นเมื่อเช้า นะฮะ นี่นี่ฮะนี่คือนี่นี่คือลักษณะ เมล็ดที่สมบูรณ์นะฮะเขาจะหลุดเองเลยเนี่ย เนี่ยจะแตกออกแบบนี้ เนี่ยนี่คือเมล็ดเมล็ดบอนสีที่สมบูรณ์ เพื่อนๆสามารถนำไปเพาะได้ จะเป็นแบบนี้เลยนะ คล้ายๆเม็ดข้าวโพด แต่จะสีดำ เนี่ยก็เยอะๆอยู่นะเพื่อนๆหลายร้อยอยู่ นะฮะ ที่เห็น นะฮะ เพื่อนๆก็โรยโรยโรยที่โคนต้นไปเลย โรยตามโคนไปเลย โรยห่างๆกันนิดนึงเวลาต้น เวลาเม็ดเบี้ยขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะได้ไม่ไม่ไม่ติดไม่ชนกัน อันนี้จะฉุกละหุกนิดนึงครับเพื่อนๆน้องๆใหม่ ทำแบบนี้เลยนะฮะ อย่างนี้จะได้ผล เพราะว่าดิน ดินจะเหมาะ สำหรับการเจริญเติบโตมาก ถ้าอยู่ในต้นแม่เขานะฮะ เนี่ยอันนี้ได้หมดเลยนะ หรือถ้าเพื่อนๆมีกระถาง นำไปเพาะที่อื่นก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้า ไม่สะดวกก็ ให้เขาหล่นเองเลย นะแล้วก็โรยตามโคนต้น นะครับ ก็ มีแค่นี้เพื่อนๆลองนำไปทำดู อันนี้ผสมที่สำเร็จผสมเกสรสำเร็จ ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ นะ ก็มาบอกน้องๆใหม่นิดนึงเพราะว่า รุ่นหลังๆก็อายุ สิบห้า สิบหกก็ปลูกบอนสีกันเยอะ นะก็มาแนะนำ นะครับ วิธีการที่ดีที่สุดคือโรยที่โคนต้นแม่เขาเลย นะครับแล้วก็รดน้ำสักทีหนึ่ง ดินใต้ต้นแม่ เป็นดินที่ เหมาะแก่การเจริญเติบโต มากที่สุด ของเมล็ดบอนสี ครับเดี๋ยวจะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ